สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคิดสรุปข่าวประจำวันที่16เดือน10ปี2565นะครับวันนี้ก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนบรรยากาศกันสักนิดหนึ่งนะผมอยู่ที่โรงแรมนะครับจำชื่อโรงแรมไม่ได้นะฮะแห่งหนึ่งในลอนดอนนะครับก็ทำคลิปนี้ตอนประมาณตีสามนะถ้าเกิดเป็นบ้านเราก็โอ้โหน่าจะเช้าแล้วลหะนะง่วงมากแล้วนะตอนนี้นะครับก่อนไปรับชมรับฟัง เนื้อหาข่าวสารในคลิปนี้ขอคนละ1นึ่งไลค์หนึแชร์ share, หนึ่งการกดติดตามไป็นกำลังใจในการกระตือรือร้นนะฮะในการทําคลิปคลิปนี้ออกมาก็ค่อนข้างลําบากพอสมควรเลยนะครับแล้วสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมว่าทุกท่านคิดเห็นประการใดกับข่าวในคลิปนี้ผมอาจจะพูดเสียงไม่ได้ดังมากนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวข้างห้องด่านะจริงๆก็มี ท่านผู้ชมนะฮะแฟนช่องที่มาพักด้วยกันชื่อพี่มวยพี่มวยพี่หันมามองกล้องเลยพี่จริงๆไม่เห็นหรอกก็เดี๋ยวผมพี่มวยแล้วก็มีพี่อ๋องนะครับแมนยูสู้ตายก็เดี๋ยวจะไปรับชมเกมนะในสนามนะครับที่แมนยูเตดจะเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลยูเตดซึ่งคลิปนี้ก็จะมีพรีวิวความพร้อมก่อนเกมนะครับส่วนสำหรับต้นคลิปจะแถมข่าวตลาดซื้อขายนักเตะไปให้แล้วก็มีเรื่องของ เมซันกรีนบูดด้วยเมื่อวานนี้เรียกได้ว่าขออภัยเมื่อวานนี้เรียกได้ว่าเป็นเบรกิ้งนิวเลยสำหรับคดีของกรีนบูดนะครับมีความคืบหน้านะก่อนอื่นเลยนะครับมากันที่ต้นคลิปบุนโดเดอร์ติโวอันนี้เป็นแนวก็อสิบนะทางฝั่งสเปนนะครับแรงข่าวบ,บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้วางอีวานโทนี่ที่เป็นกองหน้าตัวเก่งของเบนฟอร์ดนะครับเอาไว้เป็นตัวเลือกอีกคนหนึ่งนะในการเสริมทัพ โดยเพราะอย่างยิ่งหากว่าคริสเตียโน o โรนัลโดเนี่ยย้ายทีมออกไปอีวานโทนี่เนี่ยนะครับมุนโดเดปอติโวนะทางฝั่งสเปนกล่าวอ้างว่าแมนยูเต็ดได้วางอีวานโทนี่เอาไว้เป็นตัวเลือกอีกคนหนึ่งในการเสริมทัพโดยเพราะอย่างยิ่งหากว่าคริสเตียโน o โรนัลโดนะครับย้ายทีมออกไปก็มีโอกาสที่แมนยูเต็ดจะไปเดินดิวในช่วงเดือนมกราคมแต่ถ้าเกิดว่าโรนัลโดนะครับไม่ได้ย้ายทีมมกรา ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีในช่วงซัมเมอร์นอกจากอีวานโทนี่เวเต็ดนะครับก็มีข่าวกับโคดี้กักโปกองหน้าอีกคนหนึ่งของ PSV h y ไฮเอเฟนที่ฟอร์มการเล่นช่วงนี้ดีวันดีคืนก็จากการที่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับมีโอกาสต้องย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมาักราคมมาย้ายก็โอกาสสูงที่จะไปในช่วงซัมเมอร์อยู่ดีในขณะที่องโทนี่มาซิยาวก็เล่นนัดเจ็บนัด เล่น2นัดเจ็บสนัดแม่งเข้าโรงพยาบาลวนเวียนอยู่อย่างนี้ทําให้แมนยูเต็ดมีโอกาสสูงมากๆที่ต้องเสริมกองหน้าเข้ามารับมือเกี่ยวกับปัญหาในการจบสกอร์ส่วนสําหรับดูซานเวลาโควิดยังไม่มีข่าวเชื่อมโยงที่ชัดเจนนี่ก็เป็นนักเตะคนหนึ่งที่แมนยูเต็ดแฟนบอลอยากได้มากๆรวมถึงเจ้าของช่องนี้ด้วย ต่อไปมากันที่กัสเซต้าเดโลสปอร์ตนะครับอันนี้ก็เป็นแนวก็อสิบทางฝั่งอิตาลีแรนข่าวบ,บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูเต็ดได้มีการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับลาตาโลมาร์ติเนสวันเจอบาเซลนาเนี่ยผมนั่งดูอยู่เล่นดีมากเกี่ยวกับลาตาโลมาร์ติเนสนะครับข้อมูลเบื้องต้นแมนเตนะครับต้องการจะพิจารณาในการซื้อตัวลาตาโลเนี่ยมาร่วมทีมในอนาคตอันใกล้นี้แต่ดูแล้วอ่ะ โอกาสที่อินเตอร์จะปล่อยเป็นไปได้ยากน่าจะตัางราคาค่าตัวไว้สูงมากๆตัวนักเตะก็ยังไม่มีวี่แววนะครับว่าต้องการย้ายทีมแต่ถ้าเกิดอินเตอร์เปิดทางก็ต้องแย่งกับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปารีสแซงต์แชงกข่าวต่อไปนะครับมากันที่เบก i กิ้งนิวเมื่อวานเมสันกรีนมูดจริงๆแล้วว่าข่าวมันเริ่มมาจากเดอะซันก่อนท่านผู้ชมครับเดอะซันเนี่ย ถ้าเกิดเป็นข่าวตลาดซื้อขายนักเตะเชื่อถือไม่ค่อยได้นะครับคือน้ำซะเยอะบางทีก็ไปก๊อปปี้เนื้อหา,ข,าข่าวของคนอื่นเข้ามาเพจวางเขียนอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดเป็นพวกข่าวซุบซิบนินทาข่าวใต้เตียงนักเตะตีหม้อนักเตะตีเมียข่าวอะไรที่มันแบบว่าบันเทงิงเออข่าวอะไรที่แม่งแบบว่าเป็นความชิบหายไวป่วงเนี่ย ค่อนข้างแม่นยำเหมือนกันนะสำหรับเดอะซันนะครับเป็นเจ้าแรกเลยนะครับที่เรียนข่าวบ,บอกว่าเมสันกรีนบูธถูกตำรวจจับกุมฟังดีๆนะถูกตำรวจจับกุ่มในข้อหาละเมิดเงื่อนไขการประกันตัวโดยพยายามติดต่อกับเหยื่อก็คือแฟนสาวซึ่งถูกเจ้าตัวนะครับทำ้ายร่างกายซึ่งมันก็มีจุดสังเกตนะครับในสื่อโซเชียลว่าแฟนสาวของเมสันกรีนบูธเนี่ย กลับไป follow ig ของ Greenwood หลังจากนั้นนะครับก็มีข่าวนี้ออกมาว่า Greenwood ถูกตำรวจจับกุ้มข้อหาละเมิดเงื่อนไขาการประกันตัวเนื่องจากติดต่อกับแฟนสาวนั่นเองหลังจากนั้นนะครับในช่วงเย็นๆสื่อระดับสูงทั้งฝั่งอังกฤษทุกเจ้านะรวมถึง BBC ด้วยนะครับ Simon Stone แรนคารบ,บอกว่า Mason Greenwood ถูกตั้งข้อหา3กระทงด้วยกันเรียบร้อยเลยนะครับ ถูกตั้งข้อหา3กระทงด้วยกัน 1. พยายามข่มขืนกระทําชำเรา 2. บีบบังคับข่มคู่าําทำร้ายร่างกายเป็นครั้งคราวโอ้โหสามกระทงมึงนี่มีแต่ข้อหาหนักๆทั้งนั้นเลยก็จากการกล่าวนะครับของสํานักงานอายการเมสันกรีนวูดเตรียมตัวจะต้องขึ้นศาลครับในวันจัน์นี้เลยนะที่จะถึงเนี่ยเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาดังกล่าว พยามข่มขืนกระทําชําเราบีบบังคับข่มขู่ทําร้ายร่างกาย,ยแล้วก็ในช่วงดึกๆนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกแถลงการเกี่ยวกับเมสันกรีนวูดสโมสรนรับทราบถึงความผิดทางอาญาที่มีการตั้งข้อหาไปยังเมสันกรีนวูดโดยสำนักงานอายการแล้วเบื้องต้นนะครับกรีนวูดจะยังคงถูกแบน จากสโมสรถูกแบนทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถมีส่วนร่วมนะครับทั้งการฝึกซ้อมหรือแม้กระทั่งการลงสนามนะครับให้กับทีมได้รอนะขั้นตอนการพิจารณาคดีก็จากการที่ผมได้มีการคุยกับคนที่รู้จักกันที่ลอนดอนนะครับแล้วก็พี่ที่สนิทกันที่มาทัวร์ด้วยกันเนี่ยจากการที่แบบว่าสอบถามความเห็นนะครับ เขาก็ตอบเหมือนกันนะคือรอดยากมากโดยเพราะอย่างยิ่งจะให้กลับมาลงเล่นฟุตบอลได้เร็วๆเนี่ยเป็นไปได้ยากมากแล้วพอถูกตั้งข้อหาสามข้อหาเนี่ยมันเป็นแต่คดีที่มันมันเป็นแต่ข้อหาที่มันหนักๆทั้งนั้นเลยอะ่ะเพราะฉะนั้นโอกาสที่เมสันกรีนบูธจะกลับมามีส่วนร่วมนะครับจะกลับมาลงเล่นฟุตบอลโดยพราะกับแมนเชสเตอร์ไนเตรดเร็วๆเนี่ย เป็นไปได้ยากมากและอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วก็ได้นะในเวลานี้นะครับสำหรับเมสันกรีนวูดเสียดายมากเอาตรงๆคือเป็นนักเตะดาวรุ่งนะพอสวรรค์น,นะครับฝีเท้าสูงคนหนึ่งโดยเพราะการจบสกอร์เนี่ยหาได้ยากมากมันยากนะท่านผู้ชมที่เราจะหาลูกม่อที่ขึ้นมาจากแคริงตันแล้วก็มายึดตำแหน่งตัวจริงให้กับทีมชุดใหญ่ได้เลยอะ่ะ คุณดูในชุดหลังๆมาดิตั้งแต่หมดคาสต์ออฟในที่ทูไปเนี่ยเหลือกี่คนจริงไหมแล้วก็ยังมีแรดฟอร์ดก็ยังมีแม็กโทมิเนส่วนคนอื่นเนี่ยคือขึ้นมาแป๊บๆกลัไปรุ่นใหม่ๆอย่างอีลังกากานาโชหรือแม้กระทั่งซีดานเนี่ยยังไม่สามารถสอดแท้นะครับขึ้นมาเป็นตัวจริงได้เลยเห็นไหมแต่ก็ตามนั้นครับผิดก็ต้องว่าไปตามผิด ถ้าเกิดหลักฐานมันแน่นหนามันมัดตัวนะครับสารเขาไต่ตรองพิจารณามาแล้วผิดก็ต้องว่าไปตามผิดก็ไปรับโทษซะในตอนนี้ก็อยู่ที่การต่อสู้นะในชั้นศาลนะครับท่านผู้ชมครับต่อไปมากันที่ก่อนเกมนะครับถ้าตามเวลาบ้านเราก็2องทุ่มตรงถ้าเป็นเวลาที่อังกฤษก็บ่ายสองเตดนะครับต้องเปิดรังโอทัฟฟอร์ดมึงงด เปิดรีสอร์ทแอนด์สปาทันทีทันใดเดี๋ยวนี้เลยนะขอนัดเจอสเปอร์ด้วยเพราะผมดู2นัดรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับก็คือผมมาจะดูเกมเจอนิวคาสเซิลแล้วก็เกมเจอสเปอร์ดังนั้นมึงงดเปิดรีสอร์ทแอนด์สปาก่อนเลยตั้งใจเล่นหน่อยนะครับมีข่าวดีก่อนเกมนะครับดาบิดเดเคียจะเปิดตัวด้วยป้ายสลักอะที่เป็นที่ระลึก ในการลงเฝ้าเสาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นนัดที่500โดยทางสมโมสสนะครับจัดทำขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่เดคอาในการลงสนามนัดที่500ของเขากับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมีนักเตะเพียงแค่10คนเท่านั้นที่ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าแล้วก็เดคอานะครับอายุเพียงแค่3 1ปีเท่านั้นเองด้วยมีนักเตะเพียงแค่10คนเท่านั้นนะ มากันที่เพสคอนเฟอเรนซ์นะครับความพร้อมก่อนเกมที่แมนยูเต็ดจะเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลยูเอเต็ดเอริกเทนฮานะครับตอบถามนักข่าวเกี่ยวกับมาคัดแรดฟอร์ดซึ่งแรดฟอร์ดนะครับนักข่าวก็ถามว่าแรชชี่เนี่ยมีโอกาสจะยิงประตูได้3-4ถึง4ลูกในเกมที่พบกับโอโมเนียที่ผ่านมาแต่เขาก็ไม่สามารถทำได้คุณมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับผลงานของเขาเทนฮาก็บอกว่า เขาทำหลายๆอย่างได้ดีนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเองก็รู้ว่าสามารถจบสกอร์ได้คมมากกว่านี้เขาต้องทำประตูให้ได้เมื่อคุณมีการเคลื่อนที่ที่มันดีเนี่ยมีการเล่นสอดประสานงานกับเพื่อนที่ดีขนาดนี้แล้วคุณก็ต้องจบสกอร์ให้ได้ด้วยแต่ผมรู้ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ใช่คืนของคุณหรอกไม่ใช่วันของคุณในเกมต่อไปอาจจะเป็นคนละเรื่องเลยก็ได้ ผมมองว่าเขาเนี่ยก็คือแรดฟอร์ดอยู่ในช่วงฟอร์มที่มันดีซึ่งมันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าจํานวนโอกาสที่เขามีแค่เพียงสองนัดหลังเนี่ยผมมองว่าเขาไม่มีโชคอย่างในเกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาควรได้ประตูแต่ผู้ตัดสินก็ให้เป็นแฮนด์บอลัดที่ผ่านมาการที่เขายิงไม่ได้โอเคมันเป็นเพราะตัวเขาเองแต่ถ้าเกิดจะให้ผมพูดเนี่ยมันก็ไม่ใช่วันของเขาด้วย ผมจะบอกว่าก็ขอให้คุณเก็บแรงเอาไว้ยิงนัดต่อไปก็แล้วกันอัปเดตอาการขององค์โทนี่มาซียาวนะครับแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายองค์โทนี่มาซียาวนะครับอาจจะฟิตทันอาจจะฟิตทันนะเขาใช้คําว่าอาจจะแต่เราเนี่ยต้องมารอดูในช่วงหลายชั่วโมงนะครับต่อจากนี้รวมไปถึงก่อนเกมด้วยว่ามาซียาวนั้นจะมีชื่อหรือไม่ส่วนแฮร์รี่แม็กควายยังไม่พร้อม แต่เทนฮาบอกว่าคงอีกไม่นานหรอกแล้วก็กล่าวชมนิวคาสเซิลนะครับว่าเล่นได้ดีมากๆเป็นทีมที่เล่นกันด้วยความเข้มข้นที่มันสูงมีพลังงานนั่นทำให้พวกเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งแต่เราก็ต้องเล่นให้มันดีที่สุดเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการออกมาแล้วก็มีคาเซมิโ่นะครับชมเทนฮาว่าเป็นคนที่มีแพชชั่นทุ่มสุดโตให้กับสโมสรเป็นคุณสมบัติที่มันสำคัญที่สุดของผู้จัดการทีม มั่นใจว่าบอสเนี่ยประสบความสําเร็จได้แน่เขาต้องการเป็นผู้ชนะอยู่เสมอมีความทะเยอทะยานก็ประมาณนี้นะแล้วก็มีการเปรียบเทียบด้วยนะครับว่าผู้การทีมทุกคนต่างม,มีวิธีเล่นของตัวเองวิธีการนําทีมในแบบของตัวเองผมเคยร่วมงานกับคาร์โลอันเชลเตตเซียดินซีดานพวกเขาแตกต่างกันผู้การทีมต้องการเป็นแชมป์แต่สุดท้ายก็แตกต่างกันอยู่ดีอะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกันคือทุกคนต้องการชนะแล้วก็ต้องการเป็นแชมป์มาฟังพรีวิวความพร้อมก่อนเกมคร่าวๆนะครับทั้งฝั่งของนิวคาสเซิลอีซักแล้วก็จอโจเชวีไม่น่าจะพร้อมลงเล่นนะในเกมค่ำคืนวันนี้รวมไปถึงแซงแม็กซิแมงด้วยดาน์ลอดผมโล่งแล้วรอดตายแล้วแซงแม็กซิแมงนะครับมีข่าวว่าเขาอะไม่พร้อมนะ แต่ก็ยังมีอัลมิรอนกับบูโนกีมาไรต์ตรงกลางเนี่ยก็ยังเปิกอยู่ดีอ้แต่แค่นี้ก็ยั่วไปพอสมควรแลวครับสำหรับนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลนะครับในช่วงหลังๆมาถือว่าเป็นทีมอีกทีมหนึ่งที่ผลงานเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วมีระบบการเล่นที่ชัดเจนแล้วก็ดุดันในบรรดาทุกทีมที่แบบเจอกับแมนซิตี้มาในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยผมมองว่านิวคาสเซิลเป็นทีมที่ทำได้ดีที่สุด ในการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็นิควคอรเซินแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นส่วนใหญ่ไปหนักเสมอกองหลังก็ยังคงมีปัญหาอยู่ที่ว่าแมนยูเต็ดนะครับจะสามารถฉกฉวยความผิดพลาดแล้วก็ต่อบอลเซตเกมหรือแม้กระทั่งเล่นทารซีชันที่ตัวเองถนัดเจาะเข้าไปแล้วจบสกอร์ได้หรือไม่ผมว่าต้องมีจังหวะจัดจ่ดให้ได้จบแน่ ทีนี้ก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าทั้งโรนัลโด้นะมาคัดแรดฟอร์ดหรือแม้กระทั่งอันโตนี่จะช่วยกันทาประตูได้หรือไม่นี่เป็นส่วนผสนตัวจริงที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับโกก็เป็นดาบิดเดคียมาลงเล่นในระบบ4ี่สอแผงแบ็กโฟนะครับเป็นลิซานโดมาร์ติเนสจับคู่กับราเฟลวารานที่น่าจะหายนะแบบร้อเซนะครับลงมาจับคู่กับลิซานโดมาร์ติเนสหลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็นพี่เลิฟจับคู่กับลิซานโด นี่ก็ถึงเวลาของวาราและแบ็กซ้ายนะครับเป็นลูกชอแบ็กขวาเป็นดิโอโกดาโลตรงกลางนะครับแบ็กทมินติดโทษแบนจะเป็นคาเซมิโลจับคู่กับคริสเตียนเอริกเซนเบอร์สิบเป็นบรูโนแฟนันที่กรอบมากปีกซ้ายนะครับเป็นมาคัดแรตฟอร์ดนี่ก็เลิอกอาอการเหมือนกันเล่นมาเต็มนะครับนัดที่ผ่านมานัดนี้ก็เฮ้ยวิ่งหน่อยเว้ยน้องยิงประตูไว้ได้ด้วยคมคมหน่อยปอีขวานะครับอันโตนี่และนาเป้า คริสเตียโนโรนัลโดครับคิดว่ามาซียาวเนี่ยน่าจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นอย่างมากสุดผลงานท่านัดหลังสุดที่เจอกันนะครับแมนยูก็ชนะ4เสมอหนึ่งิวคาสเซิลก็ชนะเพียงแค่0เท่านั้นรูปเกมนะครับผมคิดว่าทั้ง2ทีมเนี่ยน่าจะสูสีนะแต่ว่ามองว่าทางฝั่งแมนยูน่าจะเป็นฝ่ายมีช่วงให้คอนทเกมมากกว่า ด้วยความที่เป็นเจ้าบ้านแต่จังหวะที่ออกหมัดแหะจังหวะที่กดดันผู้รักษาประตูจังหวะที่เข้าทำเนี่ยผมว่าสูสีกันแต่บอลน,น่าจะอยู่ในการครอบคลองทางฝั่งแมนยูมากกว่าทีนี้ก็อยู่ที่จังหวะที่เด็ดทีขาดผมว่าบอลคู่เนี่ยไม่ห่างกันมากผมคิดว่าแมนยูไม่ถลม่มขาดแบบปีที่แล้วที่ชนะ4-1 วันกลับบ้านของคริสเตนโรนัลโดนะครับวันนั้นก็มีโรนโดยิง2ลูกใช่ไหมมีบูโน่แฟนนันยิงไกลลูกหนึ่งแล้วก็เจสซี่รินกาดผมว่าแมนยูน่าจะไม่ถล่มนะแต่ยังเชื่อว่าจะสามารถคว้า3มคะแนนนะครับกลับมาหรือไม่ก็อย่างแย่สุดอะ่ะเสมอคือผมคิดว่าแมนยูมีแต้มนัดเนี้ยอยู่ที่ว่าจะสามหรือว่าจะหอินเทอร์เน็ตผมโอเคผมอาจจะไลฟ์สดนะ กลับถึงโรงแรมแล้วอาจจะไลฟ์นะครับน่าจะเป็นช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองของเวลาที่ประเทศไทยถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ไลฟ์ก็มารอดูคลิปเช้านะครับคือจะมีคลิปวันนี้แล้วก็คลิปพรุ่งนี้เป็นหลังเกมถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทือปุ่มไลฟ์มารัวๆนะครับฝากกดติดตามให้กันด้วยเดอ้อพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยดานล่าได้เหมือนเช่นเดิมนะครับคอมเมนต์มาคุยกันได้เรื่อยๆเลยนะครับเรื่องของเม n g นกรีน o ูด แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะบายยจบจบ